ที่บุตร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งทาง Socialcam Gluta Frosta เขาไม่เห็นหน้าหนูเลยไหนโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย วันนี้เราก็จะมาจับรางวัลผู้โชคดีนะคะ ที่สัปดาห์ที่แล้วเราขอ 3 คำ กับ Gluta Frosta ค่ะ ก็วันนี้ทาง Socialcam 1รางวัลนะคะ กับ Gluta Frosta 30 เม็ด1กล่องใหญ่นะคะ นี่นะคะรายชื่ออยู่ในนี้แล้ว เห็นมีคนเข้ามา เมมประมาณ 300 กว่า นี่นะคะรายชื่ออยู่นี้ เดี๋ยวเราจะให้น้องทีเป็นคนจับ น้องทีจับรางวัล1อันน้องทีจับ1อัน เดี๋ยว1อันลูก1อัน วัน ขอ อันนี้นะคะ ได้แล้วผู้โชคดี ผู้โชคดี ผู้โชคดีชื่อคุณ Thanlada Yim Yim บอกว่าทานแล้วขาวนะคะ Gluta Frosta 3 คำทานแล้วขาวตรงตามกติกาเป๊ะเลย1รางวัลยินดีด้วยนะคะ